ตรงนี้นะครับ ใสสวยเลย ตีไปตีมาออกมากัดจนได้นะครับ น้ำไม่น้อยเลยนะครับสังเกตจากที่ผมลาก ปลาขึ้นมานะน้ำขึ้นดำๆแบบน้อยๆเลยครับ แดดร้อนมากผมก็อาศัย นั่งอยู่ในร่มตีเข้าไป ใต้สะพานครับ กับปลาช่อนใสสวยเลยครับ นี่ครับ ซัดเป็น กบยางมันตั๊บนะครับ บายนะเก่งครับกำเนิดเทพตัวดำ ตอนแรกมันกัดไม่โดนนะครับพุ่งออกมากัดชุบไม่โดนผมก็เลยชะลอให้มันมันก็ซ้ำอีก สวนเลยครับ เพราะว่าน้ำมันน้อยส่งนานไม่ได้ครับเดี๋ยวมันคาย โอเคครับปลาช่อนก็ไซส์สวยๆครับ นะครับเต็มคำ ข้อดีของมันตั๊บครับ ตัวเล็กน้ำหนักดีตีไกลครับ นะครับวัดปลาติดง่ายครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับให้ได้เลือกใช้กัน โอเคครับ มันตั๊บ สุดยอดจริงๆครับผม